สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MovieGuru รายการเพื่อคนรักหนังเพราะเราจะช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นนะครับ กลับมาอยู่กับ MovieGuru กันแล้วนะครับ ในช่วง MovieGuru Focus ของเรานะครับ Focus ของเราสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมาโฟกัสกันที่ภาพยนตร์เรื่อง Bones and All นั่นเองนะครับ ผลงานการกำกับการแสดงนะครับของลูก้ากัวดายิโนนั่นเองนะครับ ตัวผู้กำกับนะครับเขาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับว่าเป็นภาพยนตร์ที่พูดถึงเรื่องราวของการแบ่งแยกในสังคมนะครับที่มีความแตกต่างกัน ตัวละครที่อยู่ในเรื่องนี้ก็จะสะท้อนถึงตัวตนของเขาเองด้วยนะครับ ส่วนบรรยากาศเนี่ยนะครับก็จะทำออกมาเป็นการตามติดเรื่องราวของตัวละครนะครับที่มีการเดินทางแบบไร้จุดหมายนั่นเองนะครับแล้วก็มีความเป็นชาวอเมริกันสูงมากเลยทีเดียว แต่หัวใจหลักเลยนะครับก็คือความอ่อนโยนครับแล้วก็ความรักของตัวละครนั่นเอง ความรู้สึกของพวกเขาที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง และก็สิ่งที่พวกเขาต้องพบเจอนะครับพวกเขาจะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากการเดินทางในครั้งนี้บ้างนะครับและตัวพวกเขาเนี่ยจะเอาชนะความรู้สึกของตัวเองได้หรือไม่ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเมื่อควบคุมตัวเองไม่ได้นั่นเองนะครับยังอยู่กันต่อในช่วง MovieGuru Focus ของเรานะครับโฟกัสของเราในวันนี้เนี่ยนะครับจะมาโฟกัสกันกับภาพยนตร์ไทยแบบสนุกสนุกกันเลยนะครับกับภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับนั่นเองนะครับผลงานการกำกับการแสดงภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนะครับของพฤกษ์เอมรุจิตนั่นเองนะครับที่เพิ่งจะมีผลงานการกำกับและเขียนบทภาพยนตร์นะครับเรื่องใจฟูสตอรี่นะครับที่เข้าฉายไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับผู้กำกับคนนี้เนี่ยนะครับมีผลงานภาพยนตร์ตลกๆมาแล้วมากมายเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นอีเรียมซิ่งนะครับแล้วก็ไบค์แมนทั้งสองภาคนั่นเองนะครับรับประกันความฮาจัดเต็มกันแน่นอนเลยทีเดียวสปอตไลท์ของเราสัปดาห์นี้นะครับจะส่องไปที่ภาพยนตร์เรื่อง Black Adam กันเช่นเคยเลยทีเดียวนะครับและภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับแน่นอนครับเป็นผลงานการแสดงนะครับของดเวย์นจอห์นสันที่ควบตำแหน่งผู้อำนวยการสร้างไปด้วยนะครับซึ่งเขาเองเนี่ยนะครับก็ผลิตภาพยนตร์นะครับผ่านบริษัท Seven Bucks ของเขามาหลายแนวแล้วนะครับและแนวภาพยนตร์แบบซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขานึกถึงมาตลอดเลยทีเดียว และสำหรับเพื่อนๆของเขานะครับที่มาร่วมเป็นผู้อำนวยการสร้างร่วมกับเขา ก็เป็นแฟนการ์ตูน DC กันมานานแล้วเหมือนกันนะครับเมื่อได้มีโอกาสมาทำเป็นภาพยนตร์พวกเขาก็เลยอยากจะสร้างความแตกต่างของ Black Adam ให้ไม่เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ที่ผู้ชมเคยเห็นมาก่อนนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับจักรวาล DC ก็อาจจะมี Black Adam มาแล้วนะครับต่อจากนี้ก็อาจจะมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมต่อไปอีกก็ได้นะครับ
I was a slave until I died. Then I was reborn a god.
Open fire!
Now, I kneel before no one.
สำหรับชายผู้นี้แล้ว พลังที่เขามีไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นคำสาปคำสาปที่เกิดจากโทสะและเขาก็ต้องเลือกว่าจะเป็นผู้ทำลายล้างโลก หรือเป็นผู้กอบกู้ ทุกคนต่างเรียกขานเขาว่า Black Adam
Been asleep for 5,000 years.
There's no one on this planet that can stop me.
เกือบ 5,000 ปีที่แล้วเทดอดัมได้รับพลังอันยิ่งใหญ่จากพระเจ้า แต่หลังจากใช้พลังนั้นไปกับการล้างแค้นเขาถูกกักขังเป็นเวลาหลายพันปี และกลายเป็นแบล็กอดัมตอนนี้เขาถูกปลดปล่อยออกมา และเต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่พร้อมจะระเบิดมหาอำนาจแห่งความยุติธรรมบนโลกมนุษย์ ซึ่งนำความท้าทายมายังเหล่าฮีโร่ยุคใหม่ อย่างทีม Justice Society of America หรือ JSA Black Adam ปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะวายร้ายในการ์ตูนของ DC ตั้งแต่ปี 1945 และผู้ที่มารับบท Black Adam ในเวอร์ชันภาพยนตร์นี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Dwayne Johnson หรือ The Rock อดีตนักมวยปล้ำผู้ที่สนใจตัวละครนี้มาตั้งแต่เด็ก เพราะ Black Adam เป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่เพียงไม่กี่คนที่มีความร้ายแหวกแนว แถมยังมีผิวสีน้ำตาลเหมือนเขาด้วย
Black Adam is something that has been part of my DNA and my soul ever since I was a kid reading comic books. I always gravitated towards Black Adam because he was one of the few who looked like me. Plus, he was always badass.
DJ has had such a deep passion to make this film many years now, and he really has just taken the bull by the horns.
ภาพยนตร์เรื่องนี้จะพาเราไปสำรวจถึงต้นกำเนิดของ Black Adam เรื่องสะเทือนใจที่เกี่ยวพันกับอดีตอันน่าเศร้าของเขา ผู้เป็นทาสมีร่างกายซูบผอม ทำงานในเหมืองกับฮูรัตลูกชายคนโตของเขา ฮูรัตมีความเชื่อว่าเพียงเสียงเล็กๆ เสียงเดียว แม้จะเป็นเสียงของทาสก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ แต่ความกล้าของเขากลับต้องแลกด้วยบางสิ่งบางอย่างนำมาซึ่งการตายของฮูรัตในเวลาต่อมา จากนั้นเทดอดัมก็พบว่าตัวเองกลายเป็นผู้ทรงพลัง ไร้ความเกรงกลัวต่อสิ่งใด พ่อผู้เต็มไปด้วยความโกรธแค้นได้สร้างความเสียหายทั้งเหล่าราชวงศ์เหล่าพ่อมดรู้เรื่องที่เกิดขึ้น จึงได้ทำการกักขังจองจำแบล็กอดัมไว้ แต่ทว่าหลายพันปีต่อมาแบล็กอดัมก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ตอนนี้เขายังมีจิตวิญญาณเช่นเดียวกับที่ตอนโดนฝังเมื่อ 5,000 ปีก่อน การเดินทางของแบล็กอดัมในยุคใหม่จึงเริ่มต้นขึ้น
I always knew that if we were ever to make Black Adam a reality, it would require the hardest work that I've ever put in in my life.